นกแก้ว ชาแนลอีกครั้งนะคะ ทุกคนวัดนะคะ อันนี้ถ้ำค่ะถ้ำเดี๋ยวนกแก้วจะพาไปเที่ยวถ้ำกันนะคะ ไป
วัดถ้ำเขาประทุน
วัดถ้ำเขาประทุน
เออ
ไป
ถ่ายรูปบันทึกความทรงจำ
นี่ เที่ยววัดกันค่ะทุกคนเที่ยวถ้ำ
แล้วก็จุดอันนี้ที่ไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้ำส่องดาว ใจไม่เต็มร้อยอย่าแตะ
โอ้ต้อง โอ้
ร่างกายต้องพร้อม
โอ้ ถ้ำสองดาว ทำไมแมลงวันมันเยอะ อันนี้ก็เข้ามาในถ้ำแล้วนะคะทุกคนนี่เข้ามาในถ้ำ โอ้น่าเที่ยวมากเลยค่ะทุกคน เที่ยวถ้ำกันเที่ยวถ้ำกันสวยอยู่นะทุกคน นี่เขาบอกว่าทางไปไหว้พระแก้วมรกตนี่ ในถ้ำนะคะนี่ทุกคน นี่ไงพระแก้วมรกตอยู่นี่ อันนี้คือไหว้พระแก้วมรกต นี่ อันนี้ก็คือตัวถ้ำนะคะทุกคน
เย็น มีโบสถ์ ช่องส่องพญานาค ไปถ่ายรูป
สวยไหมทุกคนสวยไหม
ไม่ได้ถอดถุงเท้า เหรอถ้ำส่องแสงนี่เหรอ
นี่ค่ะกำลัง
ใช่เลย อ๋อมีแค่นี้
ฮะ
มีแค่นี้เลย จุดถ่ายรูปช่องส่องแสงพญานาค
ที่วางเมื่อกี้เด็กอ้วกอยู่บนก้อนหินตรงข้างหน้าก้อนนี้ค่ะ มองต่ำลงมาค่ะ มองตรงข้างหน้าต่ำลงมาเนี่ย ตรงๆมองตรงๆก้อนหินที่เด็กเขาอ้วกไว้ไงเด็กไปเดินเหยียบ
อ๋อเนี่ยนะ อ๋อ
ก็เป็นประมาณ
จะเดินลงไปช่องนั้นก็เดินไปได้นะ แต่ไม่ ได้ติดสีขาว
นี่คือตัวถ้ำ
ช่องนี้ก็ขึ้นไปได้
ทะเลเลยอ่ะ
มองที่เป็นตุ่ม
ใช่นี่มันเหมือนท้องทะเลไงบอกไม่ถูกนะคะทุกคน
เหมือนตุ่มหยดน้ำอ่ะ
ใช่
เหมือนตุ่มหยดน้ำที่มันกำลังจะหยดห้อยย้อยออกมา
ใช่สวยดีอ่ะ
เขาบอกตรงนี้มีช่องลมนะเนี่ย
นี่ ไหนคะช่องลม
นี่ไงจริงอ่ะ เป็นช่องลมนี่ไงนี่ไง อ๋อเย็นฉ่ำโอ้เย็นฉ่ำนี่ไง
เออตรงนี้เป็น
ลมมันออกมา
เย็นมากเลยค่ะทุกคนตรงนี้เป็นช่องลมค่ะทุกคน
เดี๋ยวเย็น
เย็นน่ะ นี่เย็นมากเลยค่ะทุกคนเหมือนพัดลมเลยเหมือนเปิดพัดลมไว้อ่ะ เออจริงนะเหมือนเปิดพัดลมไว้เลยอ่ะ
ว่าไง
เออเย็นน่ะ
เหมือนเปิดแอร์เลย
ใช่ค่ะเหมือนเปิดแอร์เลยนะคะ
เห็นไหมเหมือนมีอากาศตลอด
น่ะ ใช่ใช่นี่เป็นช่องลม
เพราะว่าแต่เขาสองรูเขาบอกว่ามันตันมันจะยิงรูขึ้นข้างบนไง มันทะลุข้างนอก
อุ้ยยิ่งยืนไกลๆยิ่งเย็น
เหมือนเปิดแอร์ตลอดเลย
ใช่เหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่
แจ๋วจริง
โอ้มันเป็นรูได้ไงวะ
ผมยังชอบรูนี้เลย
เออ เย็นเลยดิ
รูนี้มีไหมรูนี้ออกไหม
ไม่ออกออกรูเดียว
เออออกแล้วนะรูเดียวรูนี้ไม่ออก
เย็นมากเลยอ่ะยิ่งยืนไกลๆยิ่งเย็นก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน ไป เดินในถ้ำกัน
มาดิ
โอ้โห นี่
ตรงนี้สวยเลย เนี่ย
สวยๆโอ้ข้างบนยิ่งสวย
มันเป็นลูกๆเลยอะ
เออ นี่ นี่ตรงนี้ก็สวยนะนี่ นี่
พญาภุชงค์ นาคราช พ่อปู่ขอสามตัวตรงๆเด้อ
ขอลอตเตอรี่รางวัลที่2ดีกว่า
ผมตันแค่นี้แล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
หมดแค่นี้ตันแค่นี้แล้ว
ตันแล้วเหรอ
ไม่รู้เดาเอา
นู่น
ผมออกได้อีก
ออกไปทางนู้นไง
ไม่รู้เดี๋ยวผมลองเริ่มลงไปดูกัน
ไป เที่ยวถ้ำกัน
อ๋อมันน่าจะวนแค่นี้ป่ะเหรอ
มืดนะคะทุกคน
เห็นแสงอยู่นะตรงนี้โล่งข้างล่างอยู่แล้วเนี่ยเหรอ
ไปไป ลงลงลง เที่ยวถ้ำเที่ยวถ้ำมืดหน่อยนะคะทุกคน อึ๊บ
ตัวนี้คนจับจน
จนมันน่ะ
เรื่องเฮ้ยมันมีน้ำซึมออกด้วยนะ
อุ้ยลื่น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 
เนี่ยทางที่
น้ำมันเป็นน้ำซึม
เออใช่
อุ้ยน้ำซึมออกหินด้วยนะนี่นี่ เป็นน้ำซึมออกหิน นี่
อ๋อไม่น่าเขาจะลงรูปแม่ธรณีไว้ตรงนี้
ฮะ
นี่ไงรูปแม่ธรณีนี่ไงมันน้ำมันออกมาจากหินหมดเลยเนี่ย
เออ ใช่เป็นน้ำออกจากหิน นี่
ปีนได้
เย็นสบายมากเลยอะ
เอาน้องมาด้วยเหรอ
แต่พูดถึงห้อง ก็ไม่อับเนาะ น้ำออกจากหิน นู่นมีที่ล้วงไหรับโชค นี่ไงน้ำออกจากหิน
ใช่มันซึมออกมา
นี่ป๊าป๊าจะพามา
โอ้ยเสียดายน่าจะหยดนี่ไง
ป๊าอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวป๊าเดินเข้าช่องนี้
นี่หยดลงมาเลยเนี่ย
ไปเราไปกันต่อ น่าจะเป็นทางออกเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
เราก็ต้องออกทางเก่าแล้วครับ ผมว่านะอย่างนั้นนะ
ไป โอ้โห โอ้โห
สุดแล้วครับ
สุดแล้วเหรอคะ
ครับผมเอ๊ะเดี๋ยวผมจะคลิปหน่อย
อ่ะ search ค่ะ search คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ วัดถ้ำเขาประทุนนะคะ ทุกคนจังหวัดระยองนะคะ อยู่ในอำเภอชะเมานะคะ น้ำตกชะเมาก็มีนะคะ แต่ไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ เที่ยวแค่ถ้ำแค่วัดก็พอค่ะ คลิปนี้นกแก้วขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย